สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วครับเฮียตี๋จัดให้ครับวันนี้ผมอยู่กับไอ้นก
ครับผมนกจัดไปมือขวาเฮียตี๋จัดให้
ไม่ไม่มีไม่ต้องตะโกนเยอะ
ไม่ต้องตะโกนเยอะใช่ไหม
นะ วันนี้เราอยู่ในการตีข่าวใส่ขิง นะเพราะว่ามีมัดขอนเหมือนว่าเพื่อนๆเหมือนว่าใครเคยดูว่าช่องไทยรัฐ ที่มดดำเป็นผู้ประกาศ แล้วเขาจะมีตัวที่ยืนถือป้ายชื่ออะไรไม่รู้ตัวหนึ่งอ่ะ เนี่ยตัวนี้แหละ นะอ้าวเขาเขียนว่าอะไร
กรุณาถอดรองเท้า
กรุณาถอดรองเท้าอ้าวที่อยู่ข้างหน้าท่านวันนี้โอ๊ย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  โทษโทษ กรุณาถอดอ๋อได้
ไม่ใช่สิ
ที่อยู่ข้างหน้าท่านวันนี้1 2 3 4 5 คัน5 คัน Ducati วันนี้ Ducati 3 คันเลยนะ
Ducati 3
ไล่กันที่คันแรกก่อนครับไม่ได้เจอกันนานสถานที่ถ่ายทำเราค่อนข้างแคบนิดนึงเพราะว่าตอนนี้โชว์รูมข้างบนเรายังไม่เสร็จ
ครับผม ใช่
Ducati Monster M1100 Evo ปี 2012.13 เฮ้ย ตอนนี้มันกลายเป็นรถ rare item ไปแล้วนะด้วยเครื่องพละกำลัง
ใช่
ถึง 1,100 ซีซีแถมเป็นตัว Evo ด้วยและเอกลักษณ์โดดเด่นเลยก็คือ Pro Arm
โปรอาร์มเครื่องโปรอาร์ม
นะ ปั๊มเบรกบนนี่ Brembo ให้มาแล้วค่อนข้างที่จะใหญ่ไม่เหมือน ปั๊มพวกนี้นะ
ไม่เหมือน
นี่เบอร์10เบอร์16เบอร์19เลยแหละ
เบอร์19
นะ สองข้างเป็นปั๊มใหญ่เรียบร้อยแล้วนะปั๊มล่างก็ยังคงความอนุรักษ์เป็น Brembo แบบ ตัวที่821
ตัว821
795 796นะตัวเดียวกัน
ใช่ กัน
คันนี้มาพร้อมท่อ slip-on 2ออก1 1 ใบไป SC Project นะรถเนี่ยโครงสร้างเดียวกับ คือโครงสร้าง Monster ก็คือ Monster ตัวนี้เลย
มอนเตอร์เลย มอนเตอร์เลย
นะ ถูกเลิกพัฒนาโครงสร้างนี้ไปเมื่อ ปี 2016 15 16 ที่พัฒนาเป็น
เป็น821 แล้ว
เฟรมยักษ์ใหญ่เป็น 821 เป็นรหัส
ใช่
Monster นะคันนี้ สภาพแบบนี้ เลขไมล์อยู่ที่
ปึ๊บปึ๊บ
24,000 โล
ครับผม
โอ้โห แล้ว ฟุ้งเลยเนี่ย
หนัก
โอ้โห เฮ้ยแม่ง
โอ้โหเครื่องแน่น
ไอสัตว์ฝ้าร่วง ฝ้าร่วงเลยขาวเลยกูนึกว่าหิมะตกมันสนั่นลั่นทุ่งมาก
ครับผม
คันนี้เอาไปแค่นี้พอ 155,000 เท่านั้น
155,000
มาครับคันที่2ตระกูล Monster ปีตัวนี้รถปีผลิต 2015.16 นะสีแดง
ครับผม
Monster อย่างที่เคยบอกไปครับใครที่ยังไม่เคยดูคลิปเก่าๆอาจจะยังไม่รู้ Ducati Monster 821 ตัวนี้ได้รับแรงบันดาลใจในการผลิตเฟรมมาจากนักกล้าม
นักกล้ามนักกล้ามนักกล้าม
ความบึกบึนรูปร่าง body ถังสวดทรง นะ fitment มันดูทำให้รถเนี่ยมีความบึกบึนและใหญ่มาก
มันบึก
นะมาพร้อมกับเครื่องตัวใหม่ที่ถูกพัฒนามาจาก 795 796 นะเป็นเครื่อง 821 ท่อนี้ก็เป็นท่อ
ครับ
SC Project เป็นท่อสูตรเรียบร้อยแล้วยางหน้าหลังใช้ได้สีสันสวยงามครอบท้ายมีแล้วนะกันล้มนี่ก็เป็น โอ้โหมีกันล้ม Evotech ด้วยกันล้ม Evotech นี่ก็มี 9,000 หมื่นกว่าบาทต้องมี
ใช่ต้องมี
นะ ฝั่งนี้ ครอบ ปั๊มน้ำเป็นอลูมิเนียมนะบ่งบอกถึงอะไรครับบ่งบอกถึงอะไรฮะ มันมีตารางจัดไฟแนนซ์อยู่ไฟแนนซ์หนึ่งนะฮะเอาเป็นไฟแนนซ์ขึ้นต้นด้วยตัว E แล้วกัน
อ่ะ
เขาบอกว่า Ducati Monster 821 ตัวธรรมดายอดจัดเท่านี้
อ่ะ
Ducati Monster 821 Performance
อ่ะ performance
ฝาครอบวาล์วน้ำเป็นอลูมิเนียม
ใช่
เขาเรียกว่าตัว Performance ได้ยอดจัดเพิ่ม 10,000 บาท โอ้เสียงเบาไปเลยนะ
เบาเลย
อันนี้เสียงกระแทกตึ้ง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 เอาไป 149,000 พอ
149,000
มาครับ Yamaha XSR 700 ปี 2019.20 คันนี้เฮ้ยสีนี้นี่คนโคตรหากันโคตรเยอะบอกให้
หามากเลย SR เนี่ย
นะ สีถังเนี่ยเป็นงานอลูมิเนียมลายขัดเลยนะ
ใช่
สีอลูมิเนียมลายขัดให้แปะออกมาแบบเป็นลายขนลายเหล็ก
มันสวยอ่ะ
สไตล์เดียวกับ R1M อะ
ใช่สไตล์เดียวกัน
นะ รถทรงเขาเรียกว่า naked retro
ใช่
ทรงเรโทรคลาสสิก
อ่า
นะยางหน้าหลังใช้ได้
ครับ
ท่อนี่ก็โอ้โหท่อสูต
ครับ
รไม่รู้สำนักไหน
แล้วก็เป็นไอ้นี่เลยนะอลูมิเนียมแบบไอ้นี่เลย
เอ้ยนี่มันไม่ใช่มีเนียมแล้วน้อง
ใช่ไหมไทเทป่ะ
นิ่มไทเทเนียม
ไทเทเนียมนะ
ไทเทเนียม
ไฟ
โอ้ย ไมค์คันนี้ก็อยู่ที่ 1,500 โล 15,000 โล ไอเสียงใช้ได้นะ โอ้โห
เฟี้ยวอ่ะ
โอ้โห ไม่ที่กูโอ้โหเพราะอะไรรู้ไหม
น้ำไม่เข้าอยู่ในท่อ
มึงเช็ดผนังให้กูด้วย นะเอ้าสภาพแบบนี้สวยๆจัดๆแบบนี้ 169,000 บาทพอ
169,000
คันต่อมาครับ
อ่า
รถสปอร์ตในตำนานเขาเรียกว่าซุปเปอร์ไบค์899
พอรูปหล่อ
หรือ Ducati Panigale899 นะเป็นรถที่คลาสสิกอีกรุ่นหนึ่งเลย
ครับ ใช่
นะกลายเป็นของ rare item ไปแล้วเพราะว่า มันเลิกผลิตไปแล้ว
ครับ
นะคันนี้เป็นปี 2015 ถ้าโตสูงขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเป็นในส่วนของ 959 นะ แต่นี่เฮ้ย899รูปทรงมันเป็นรถเขาเรียกว่ารถขนาดเล็กน้ำหนักเบาแล้วสมรรถนะนี่ค่อนข้างที่จะสูง
สูง
นะรถนี่คาร์บอนนี่ให้มาแบบครบเครื่องเลย
คาร์บอนโคตร
ล้นๆเลย
ล้น
ไม่ว่าจะเป็นบังโคลนหน้าครอบกุญแจ ครอบเรือนไม้ซับใน ครอบฝาเครื่อง อกล่างครอบท่อ ครอบโปอาร์มครอบอาร์ม บังโคลนหลัง แม้แต่ว่าครอบโช้ค เฮ้ย undertail แม่งก็ยังเป็นคาร์บอนและนี่
ขอบท้าย
ตูดมดนี่ก็ยังเป็นคาร์บอน เฮ้ยคันนี้คาร์บอนงานแบบนี้มีไม่ต่ำกว่า 200,000 บาทผมบอกให้เลย
ใช่
คาร์บอนมีไม่ต่ำกว่า 200,000 บาทครับผมพูดได้เลยถ้าเป็นงานไทยเนี่ยมันดูง่ายงานมันไม่ใช่แบบนี้นก
ใช่
นี่มันงานโคตรแบบงานนอกอ่ะงานพรีเมียมเนี่ย นะมีแน่ๆ 200,000 บาทผมกล้าพูดได้เลยไอ้พวกโลกสวยไม่รู้ใครแล้วเรารีวิว S พันบนรถสไลด์บอกว่างานคาร์บอนเต็มที่ก็ไม่เกินหมื่นทั้งคันผมจะขอโทษนะครับพ่อมึงเกิดเถอะ
<laughs> ไปทำลองไปทำดู
มึงไปซื้อมาให้กูสักหน่อย
เออไม่
แม่พูดไปเรื่อยเปื่อยแล้วฟันศอกแม่งด้วย
เต็มคันนี่เต็มคันประมาณหมื่นโอ้โห
พูดเพ้อเจ้อไอ้พวกนี้
ซื้อมาเลย
ฮะ นะไม่ 30,000 กว่าโล
ครับ
นะการสะบัดเดิมมีให้เรียบร้อยแล้ว โอ้โห
ท่อเทอร์มินี่
เฮ้ย ท่ออะไร
ท่อเทอร์มิเทอร์มิ
หูย
เทอร์มิโนนิ
ท่อเทอร์มิด้วย
เทอร์มิโนนิ
ใบนี้เนี่ยต้องมีนะฮะเบิกใหม่ต้องมี 80,000 บาท
ครับผม
ในตลาดเขาเล่นหากันอยู่ 3-4 หมื่นบาท
ใช่
มีแน่ๆ
มี
80,000 บาทเบิกใหม่
อยู่แล้วมีอยู่แล้ว
เบิกใหม่ฟูล180,000
เบิกมา
เฮ้ย นี่ได้ท่อกับได้คาร์บอนไปเหมือนมึงได้รถฟรีแล้วเอาไปแค่นี้พอ 289,000 เท่านั้น
289,000
นะคันสุดท้ายครับ CB 650R ปี 2019.20 สีดำงานคาร์บอนบ้านเราก็เล็กๆน้อยๆงานฟิล์มลอยน้ำ
ครับ ครับ
นะไม่ว่าจะเป็นกรอบเอกครอบข้างนี่ก็เป็น
ก็ ข้าง
ลายคีบครอบถังเต็มใบกันล้มมีแล้ว ท่อ
ก็
RC Speed นะท้ายสั้นแบบแม่เหล็กพับได้ยางหน้าหลังก็ใหม่ๆจาก Pirelli นะตัวนี้มี Quick Shifter ให้ด้วยเรียบร้อยแล้ว
แสบตา
สถานที่เราไอ้นี่ไปหน่อยไมล์ 18,000 โล
ต้องเข้าแหละ
189,000 บอ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์
189,000
062-835-2742 ไม่มีเดี๋ยวเขาไม่ได้ยินไปแล้วนี้สวัสดีครับ
ไม่ไม่มีไม่ไม่มี